เร่าร้อน ชาวเน็ตแห่ถาม ไนกี้ รับบทอะไร หลังดูละครเรื่องนี้ เป็นละครที่กำลังเป็นกระแสมาแรงในตอนนี้เลยล่ะค่ะ สำหรับละคร เรื่องเล่ห์รัญจวนทางสถานีโทรทัศน์ช่องแปด ที่นำแสดงโดยหนุ่มไนกี้ นิธิดล ป้อมสุวรรณ และสาวฝ้าย เวฬุรีย์ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้จะเกิดเป็นกระแสดราม่าแล้วล่ะค่ะ เมื่อชาวเน็ตถามเกี่ยวกับพระเอกของเรื่องอย่างหนุ่มไนกี้ว่า ช่องนี้เขาชอบให้นักแสดงจุด ๆ ๆ เหรอคะ แต่คนดูก็เสียวตามเหมือนกัน โดยในภาพจะเห็นว่าหนุ่มไนกี้นั้นกำลังเข้าฉากเลิฟซีนอยู่กับสาวฝ้าย ที่เห็นแค่ภาพก็แซ่บแล้วล่ะค่ะ